มาแล้วนะครับ มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว ใส่กำลังกินครับ ตรงนั้นนะ โดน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 โอ้คิดว่าไม่โดน โดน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  โดน เป็นไซส์กำลังกินนะครับอุ้ยอุ้ย สายเข้าพอดีเลยครับ โอ้ผมคิดไม่โดนนี่ สายกำลังกิน โอ้ โห พอดีสายเข้าแล้ว สายเข้า ไซส์ประมาณโลหน่อยๆครับตัวนี้แหละไซส์ที่ต้องการโอ้โห โอ้ โหได้มาแล้วนะครับนี่ ผมได้มานะครับ เป็นไซส์ที่ผมต้องการมากนะครับไซส์นี้ครับ ไซส์น่าจะประมาณ1 กิโลหน่อยๆครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งดูเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับโอ้โหคุ้มค่านะครับ เรียบร้อย สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ ผมก็หมานแต่เช้าเลยนะครับมันยืนได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับกับไซส์นี้ครับเป็นไซส์ที่ผมตามหาครับ ผมคิดว่าจะไม่โดนซะแล้วนะครับเพราะว่ามือผมสะบัดเนาะ ก็ถือว่าเป็นไซส์สวยครับตัวนี้ครับ เป็นไซส์ที่สวย สวยงามเลยแหละ ผมชอบมากครับไซส์นี้ครับ เป็นไซส์ที่สวยงามครับเดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับผมว่านะครับอย่างน้อยครับ1 กิโลครับตัวนี้ เป็นปลารุ่นที่ทอดราดพริกอร่อยมากครับกับปลาไซส์นี้ครับ ประมาณ1 กิโลได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองชั่งดูนะครับเนาะ ลองชั่งดูนะ ไซส์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับส่วนใหญ่เจอแต่ไซส์แบบ โลครึ่ง2 โลมาเนี่ยนะครับ ไซส์นี้เนี่ยผมเจอปั๊บนี่ผมต้องการมากเลย เดี๋ยวลองชั่งดูนะ อันนี้ครับ1.2 กิโลนะครับซึ่งเป็นไซส์ถือว่ากำลังกินเลยครับเป็นไซส์ที่เนื้อจะอร่อยมากครับเนื้อจะไม่แข็งเนาะ ไป ยังถือว่าเช้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองไป ย้ายไปนั่งข้างบนดูเนาะว่าเผื่อจะได้อีกสักแต้มเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ไปครับ กับหนึ่งแต้มที่สวยแล้วนะยังมีเวลาเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับตัวนั้น ตัวไม่ค่อยใหญ่เราไม่ยิง นั่นเลย อย่าอยู่ รอจังหวะดีครับ ครับผม เสียดายว่าเมื่อกี้โผล่ตรงนี้เลยนี่ โผล่ตรงนั้นเลยฮะ แต่แบบ มันไม่ได้จังหวะครับ อาจจะพอการยิงแต่เพียงเท่านี้เลยครับ เสียดายครับ เห็นหลายตัวเลยนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวเท่าตัวที่ผมยิงตัวแรกเนี่ยประมาณโลหนึ่งหน่อย โลหนึ่งโลสองครับ เห็นตัวใหญ่ครับแต่ว่ายิงไม่ทันเนาะ เสียดายครับ เห็นไซส์เท่าตัวนี้ เห็นไซส์เท่าตัวนี้ ครับรอนานนะนี่ปลาแข็งหมดแล้วนะ เห็นไซส์เท่าตัวนี้ผมเลยไม่ได้ยิงผมเห็นตัวใหญ่อยู่แต่มันว่ายไปว่ายมานะ ก็เลยแบบไม่ได้ยิงอ่ะผมกะว่าจะร้อยมันขึ้นแบบดีๆก่อนอ่ะ เสียดายมากเลยครับ ถ้าตัวเล็กเท่ากันก็ไม่อยากยิงเนาะเพราะว่าเราเห็นตัวใหญ่แล้วครับเราก็อยากจะได้ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวไว้คราวหลังค่อยมานั่งเฝ้าใหม่ดีกว่า ไป เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์เลยนะครับเนาะ เสียดายมากเลยนะครับ แว่นตาดีๆนะครับนี่ เลนส์ออโต้นะสุดยอดครับผมไปเดี๋ยวขอเคลียร์อุปกรณ์เลยนะครับ โอ้ ฟิกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ถึงบ้านนะครับ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ โอ้ลูกสาวนอนแล้วนะนี่ดู นี่
โอ้
ทำอะไรกินดี
เดี๋ยวดูซิว่าทำอะไรดีนะ
ครับผมแล้วผมก็มาถึงบ้านนะครับเสียดายเนาะเจอตัวใหญ่อยู่ครับแต่ว่ามันไม่ได้จังหวะเนาะก็กินตัวนี้นะครับเป็นไซส์ที่ผมต้องการนะครับเดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ ครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับกับปลาแรดของผมนะครับตัวนี้ครับไซส์กิโล3นะ ผมก็ เอามาอบนะครับคุณภรรยาผมก็อบเนาะเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
น้ำมันกับแม่ไหม
ครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับ ปลาแรด อบย่างของผมนะครับนี่ โหสีเหลืองน้ำผึ้งเลยนะครับเป็น ปลาธรรมชาติเป็นไซส์ที่ผมชอบมากครับไซส์นี้ครับ แล้วก็จะมี ฟักทองอบนะครับแล้วก็มีพะโล้นะครับให้ลูกนะโอ้ลูกสาวกินนะ เจ้าดื้อมาดิเจ้าดื้อมานี่เร็ว พ่อเป่าให้ มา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 ก่อนมามาก่อน มา โอ้ อยากไปเล่นกับพี่นะครับเนาะ มากินพ่อนะ ครับผมมากินด้วยกันครับ พี่ๆน้าๆน้องๆครับ ปลาแรดครับทำได้หลายเมนูนะครับปลาแรดครับ นึ่งมะนาวก็อร่อยมากครับ ไงลูก คือน้ำ เสียดายนะครับตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่าไม่ทันได้ยิงเนาะ มันเป็นจังหวะที่ไม่ดีครับ ถ้าเรายิงไปอ่ะไม่ถ้าโดนไม่เต็มอ่ะมันหลุดเราก็เสียดายครับสูญเสียโอกาส ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าก่อนเดี๋ยวรอให้มัน เดี๋ยวค่อยไปนั่งเฝ้าใหม่ รอให้จังหวะมันได้ก่อนแล้วเราค่อยเอานะครับ มันจะได้ไม่สูญเสียโอกาสตรงนั้น ถ้าเรายิงไม่โดนอ่ะ มันก็จะว่ายมันก็จะไม่อยู่จุดนั้นแล้วครับมันตกใจ กับน้ำพริกซีฟู้ดนะ ชอบ อร่อยมากครับ ครับกินกันครับ เนื้อปลาจะสีเหลืองน้ำผึ้งเลยครับ เก่งมาก เจ้าดื้อผมดูการ์ตูนอย่างเดียวนะครับ ส่วนลูกสาวก็ไปอยากไปเล่นกับพี่เนาะ เหรอ สุดยอดเลย ครับคลิปนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ได้ ปลาแรดไซส์กำลังกินเลยนะครับ เจ้าดื้อผมมาแล้วนะครับนี่เรา
嗯，这两吃啥子？
เล่นรถไฟอยู่นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ผมกับคุณภรรยาอาจจะ ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คราวหน้าถ้าได้มา พี่ๆน้าๆหรือน้องๆท่านไหนนะครับถ้า มีเมนูเด็ดๆเกี่ยวกับปลาแรดนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับและไปศึกษาดูถ้าทำไม่ยากเดี๋ยวผมกับคุณภรรยา จะทำนะครับ คลิปนี้ก็
เอ้ ย
อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามผลงาน และให้กำลังใจให้กับผม
กินน้ำเหรอ
และครอบครัวนะครับผมก็ต้อง ขอขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างยิ่งเลยเนาะ และขอบคุณ พี่ๆน้าๆอีกหลายท่านนะครับที่ได้เข้ามาอุดหนุน ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา หรือว่ายางยิงปลาของผมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมใช้เองครับและผมการันตีว่า แจ๋วครับยางยิงปลาก็แรงครับคลิปนี้ก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ